สวัสดีครับ พบกับรายการ KuhakuPTGuide นะครับกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำการ์ตูนไทยเล่มเดียวจบนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับเล่มเดียวจบนะครับย้ำนะครับนี่ครับ นี่ การ์ตูนไทยชื่อเรื่องว่า ปริศนาคำตอบเวอร์ชั่น reprint ของสำนักพิมพ์ การ์ตูนไทยสตูดิโอนะครับก็คือ Siam Inter Comics นะครับราคา เล่มละ175 บาทเป็นเวอร์ชั่น reprint นะครับซึ่งเขียนโดยคุณ พักเนี่ยครับคุณพักชื่อจริงก็คือ ไตรพักนะครับเนี่ยคุณไตรพัก สุภวัฒนานะครับ ซึ่งใน รูปเล่มเล่มนี้นะครับก็จะประกอบด้วยหน้าสีครับในช่วงแรกนี่ครับหน้าสีคำนำนักเขียนคำนำบก.นะครับเป็นฉบับ reprint นะครับแล้วก็มีหน้าสารบัญซึ่งเล่มนี้ประกอบด้วย3ตอนนะครับ3ตอนนะครับ ประกอบด้วย3ตอนแล้วก็ข้างในก็เป็นกระดาษขาวเลยนะครับ กระดาษสีขาวเลยนะครับนี่ครับ เปิดไปก็จะเป็นกระดาษขาว กระดาษสีขาวนะครับ นี่รายละเอียด ผลงานการ์ตูนของคุณพักนะครับที่ทางสำนักพิมพ์ได้เขียนบอกไว้ในสมัยก่อนนะครับ นี่เรื่องเก่าๆนะครับส่วนอันนี้เป็นเรื่องเก่าเอามา reprint อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งคุณพักก็ได้เขียนไว้นานแล้วนะครับในปี 2009 เล่มนี้รู้สึกจะ reprint เมื่อปี 2000 พ.ศ. นะถ้าเป็น 2561 นะผมจำไม่ผิดนะครับนี่ครับ2561 นี่ครับคุณพัก อันนี้คือรายละเอียดหนังสือนะครับ มีทั้งหมด 176 หน้านะครับราคา175 บาทตีเป็นหน้าละบาทนะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับกระดาษขาว ไม่แน่ใจว่ากี่แกรมแต่ก็ ดูหนาอยู่เหมือนกันครับ น่าจะประมาณราวๆ60 แกรมได้นะครับนะครับรูปเล่มเป็น เวอร์ชั่น Pocket Book นะครับไม่ใช่ Big Book นะครับเวอร์ชันเล่มเล็กธรรมดาพกพาง่ายนะครับหนักหน่อยเพราะเป็นกระดาษขาวเอามาดูลายเส้นกันดีกว่าครับ นี่ครับตอนแรก ลายเส้น ใครที่อ่านการ์ตูนก็จะรู้สึกว่าลายเส้นคุณพักจะไม่ใช่การ์ตูนแฟนตาซีนะครับ นี่ครับลายเส้น ให้ดูชัดๆครับ เปิดมาก็จะรู้เลยไม่ใช่การ์ตูนแฟนตาซีแน่นอนครับ ลายเส้นเหมือนบางทีก็เหมือนนิทานครับเหมือนเรื่องเล่า กับภาพประกอบอย่างเงี้ยครับ เน้นไปที่ภาพประกอบ และมีคำบรรยายฉาก นี่ครับ ปก2ชั้นนะครับนี่ครับปกใน เป็นอย่างนี้ครับ สีเทา ปกด้านหลังครับ สันกาวนะครับเข้าสันกาวมาโอเคนะครับ เข้าสันกาวโอเคซึ่งตอนนี้ปี66ยังหาซื้อได้อยู่ในเว็บสยามอินเตอร์นะครับผมเพิ่งซื้อมาเมื่อต้นปีนี้นะครับต้นปี66นะฮะให้ดูภาพข้างในอีกรอบนะครับเผื่อใครสนใจ ลายเส้นของคุณพัก ตัวพิมพ์ก็ อ่านออกนะครับชัดเจนพิมพ์ตัวใหญ่ ถ้าที่อ่านยังไม่เจอจุดผิดนะครับ เหมือนนิทานประกอบแล้วมีภาพอะครับแล้วก็เป็นกึ่งการ์ตูน ตัวพิมพ์ชัดเจนพิมพ์ได้อ่านเร็วนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องให้เราคิดตามนะครับ นี่ครับฉากที่เป็นการ์ตูนก็มีครับ เผื่อใครสนใจลายเส้นนะครับ ไปดูได้นะครับ เอานะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันดีกว่าครับเดี๋ยวพูดถึง ปกหลังก่อนเหมือนเดิมนะครับตามสเต็ป เนี่ยปกหลัง เป็น3เรื่องสั้นของหอยทากที่เร็วที่สุดในโลกเจ้ากบที่หลงรักตุ๊กตาที่ถูกทิ้งและก้อนหินเดียวดายกับคำถามถึงการดำรงอยู่ความฝันแสนจริงจังความรักในเงาฉงนการจากลาหรือคงคาใจณดินแดนแสนไกลคำถามเหล่านั้นได้พัดตามลมและเวลาเพื่อให้พวกมันรู้สึกจนกระทั่งตีความเป็นคำตอบตามแต่ใจของมันเอง ถ้าอ่านในเรื่องหลังนี้ทุกคนอาจจะงงนะเพราะว่า1ไปดูที่สารบัญนะครับเขาบอกว่า3เรื่องสั้นเนี่ย ความเร็วความเปลี่ยนแปลงและความเดียวดายซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ครับ เกิดจากการตั้งคำถามอย่างเรื่องที่1นะครับเกิดจากการตั้งคำถามเกี่ยวกับความฝัน เขาจึงเอาหอยทากมาเปรียบกับความเร็วนะครับความฝันของหอยทากหอยทากจะต้องเป็นเจ้าแห่งความเร็วเร็วที่สุด ส่วน ความเปลี่ยนแปลง ก็เกิดขึ้นจากนี่ครับคำถามความรัก ก็คือเจ้ากบที่หลงรักตุ๊กตา แล้วก็สุดท้ายก็คือ ความเดียวดายนะครับ ความเดียวดายการจากลาคืออะไรนี่คือคำถามซึ่ง ทุกคนที่จะได้อ่านเรื่องนี้จะรู้สึกแตกต่างกันฟิลคำตอบของแต่ละคนจะขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยนะครับ อย่างหอยทากนะครับความเร็วเมื่ออ่านไปสักพักมันก็จะไปจบ เมื่อหอยทากวิ่งแพ้ ก็ได้ปรัชญามา อ่านมาถึงตรงนี้ก็เหมือนจะจบแต่มันไม่จบครับเพราะว่าพออ่านจบครบ3เรื่องอีกทีมันจะมีเฉลยคำตอบสำหรับผู้เขียนที่ให้คำตอบของเขาในส่วนตัวอยู่ด้านหลัง อีก3รอบนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แปลกมาก เหมือนจะจบแล้ว แต่ยังไม่จบครับ นี่ครับ หอยทากยังมาต่ออยู่ด้านหลังทั้งที่เรื่อง นี่เป็นเรื่องที่3แล้วเรื่องก้อนหิน เนี่ยอันนี้ก็คือในเรื่องที่คนเขียนเขาต้องการสื่อ ช่วงแรกจะเป็นการตั้งคำถามเรื่อง2เหมือนจะมีคำตอบ แต่คำตอบแต่ละคนอ่านออกมาแล้วอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบด้วยคำถามที่1หอยทากความฝันความฝันของหอยทากคือความเร็ว คำถามที่2ของเจ้ากบก็คือความรักความรักที่เจ้ากบให้ตุ๊กตา ถ้าเจ้ากบเปลี่ยนไปตุ๊กตาจะยังรักฉันไหม อันสุดท้ายคือการจากลาคือก้อนหิน ก้อนหินอาจจะแต่ก่อนอาจจะอยู่ด้วยกันเยอะๆหลายๆก้อนแต่พอถูกพัดพาผ่านไปก็จะเกิดการจากลาเกิดขึ้น แล้วก้อนหินก็ไม่มีวันตาย ต่อให้ไปสนิทกับใครตัวเองก็ยังไม่ตาย อันนี้คือ คำถาม3คำถามที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อให้ทุกคนที่อ่านร่วมกันเข้าไปหาคำตอบครับ เนื้อเรื่องก็จะอยู่ประมาณแนวๆนี้นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงให้คะแนนนะครับ ด้านรูปเล่มนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Pocket Book สันกาว กระดาษขาวน่าจะประมาณ60 แกรม ทั้งหมด176 หน้า ราคา175 บาท อันนี้ผมให้รูปเล่มอยู่ที่ 10 เต็ม 10 เลยครับ เพราะว่าผมชอบกระดาษสีขาวอ่านง่ายสบายตา แล้วก็ปริ้นคมชัดตัวอักษรโอเค เอาไปเลยครับ 10 เต็ม 10 ยอดเยี่ยมครับ ต่อมา ไปที่ด้านเนื้อเรื่อง เรื่องถือว่าเป็น อะไรที่แปลกใหม่ สำหรับการ์ตูน comic book เล่มนี้ จะเรียกว่า นิทานภาพประกอบก็ได้เรียกว่าการ์ตูนดี มันมีทั้งสองส่วนในเนื้อเรื่องเดียวกันนะครับ เนื้อเรื่องก็เป็น อะไรที่ตอนแรกผมอ่านแล้วตกใจว่าเฮ้ยทำไมตอน1กับตอน2มันจบไปตอนที่3ดูจากหน้าสารบัญครับเฮ้ยทำไมตอนที่3เนื้อเรื่องมันเยอะกันเพราะอ่านไปเอ้าตอน3ก็จบแล้วหน้ากระดาษยังเหลือมันเป็นกับมามีต่อข้างหลังอีก ผมเลยให้เนื้อเรื่องอยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับ เป็นอะไรที่ทุกคน ต้องลองอ่านและค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับกับคำถาม3คำถามนี้ ย้ำอีกครั้งครับถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อได้ที่เว็บ Siam Inter Comic นะครับยังมีขายอยู่นะครับ ไปซื้อกันได้เพราะเป็นฉบับ reprint นะครับ ราคานะครับย้ำอีกทีนะครับ175 บาทนี่ครับ remaster version นี่ครับ175 บาท ไปซื้อกันได้นะครับจับจองกันได้สำหรับวันนี้นะครับผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตาม ถูกใจกด Subscribe ให้ YouTube ช่องผมด้วยนะครับและถ้าใครถูกใจ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Facebook ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับเพจ Facebook KuhakuPT นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นการไกด์หรือแนะนำเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วมาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าเกิดมีคนดูเยอะขึ้นนะครับไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ